สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ ที่ EP 628 นะครับผมกับ WHA นะครับผมนะ ก็ เป็น part ที่ 2 ของเขานะครับผมสำหรับ WHA นะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กราฟกันเลยนะครับ WHA นะครับผมนะเขาขึ้นมาทำคลื่น1ย่อ2แบบ correction flat นะครับผมนะแล้วก็ไป3นะครับผมย่อ4ลงมาตรงนี้ในเมื่อคลื่น2เขาทำ correction flat แล้วนะครับ คลื่น4ก็ต้องทำเป็น zigzag นะครับแล้วก็เด้งขึ้นมา5คลื่น5ในคลื่นย่อยก็จะมี1 2 3 4 5จบรอบ คือถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ย ราคาเวลาตอนที่เขาราคาอยู่แถวๆ6บาท6บาทหน่อยๆ5บาทไปลายๆเนี่ย ถ้าเกิดเห็นอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆเนี่ย ต้องแบ่งไม้ออกได้แล้วนะครับผมมันคือการล็อกกำไรนะครับผม คือมันจบทั้งคลื่น5ใหญ่แล้วก็คลื่น5ย่อยคลื่น5ใหญ่ก็คือคลื่นสีน้ำเงินเนี่ย เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคลื่น5ย่อยก็คือคลื่น ก็คือเส้นสีดำที่ผมนับข้างในเนี่ย อันนี้คือมันปลายรอบสุดๆแล้วนะครับ มันควรที่จะแบ่งกำไรได้แล้วแบ่งขายล็อกกำไรได้แล้วนะครับผม แล้ว เราก็ควรที่จะโยนของออก ในกรณีที่เขาหลุดเส้น EMA 200นะครับ หนึ่งเลยมันปลายรอบเนี่ยทั้งคลื่นใหญ่แล้วก็คลื่นย่อยข้างในด้วย หลุดเส้น EMA 200แล้วด้วยมันต้อง take profit นะเพื่อนๆถ้าเกิดใครแบบถืออยู่ตรงนี้แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงมา3บาท38ตังค์เนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าทุนเพื่อนอยู่ต่ำมันอยู่ต่ำจริงๆเนี่ยโอเค นะเราก็ถือยาวกินปันผลไป กินปันผลก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบ ทุนมันอยู่สูงอ่ะ อาจจะกลับมาแบบ กำไรอาจจะเป็นกำไรทิพย์ไปเลยก็ได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นการแบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้ขายเนี่ยมันคือการล็อกกำไรมันคือการกระจายความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งนะเพื่อนๆอย่างน้อยๆเนี่ยเราแบ่งขายสัก 50% ในแถวนี้เนี่ยดูตรงเมาส์ผมนะ เวลาเขาไหลลงมาตรงนี้เนี่ย เราก็ค่อยมานับคลื่นต่อ มาดักเก็บใหม่เราก็จะมีกระสุนไง ใช่ไหมล่ะ ไม่เสียโอกาสตัวเองด้วยใช่ไหมอันนี้ผมมาแชร์ไอเดียผมนะผมไม่ได้ไม่ชี้นำนะ นะครับผม เขาย่อลงมาเนี่ยผมมองว่าเขายังคงทำขึ้น A อยู่ แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญมากๆเลยนะ บริเวณที่33บริเวณที่ 3.38 เนี่ย เพราะว่าผมกาง volume profile ออกมาเนี่ย ราคา 3.38 เนี่ยมันคือบริเวณที่มีการซื้อขาย ปริมาณการซื้อขายเนี่ยมากสุดแล้วนะครับผม แนวรับตรงนี้เนี่ย เวลาขึ้นมาแล้วเนี่ย มันหลุดยาก แล้วเวลามันหลุดเนี่ยมันก็ขึ้นยากเหมือนกัน นะครับก็ภาวนาว่า WHA เนี่ยนะครับผม นะ อย่าหลุดแล้วกันนะครับ อย่าหลุดแล้วกันนะ คือหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำ โลใหม่เลยนะ แล้วก็จะมีปันผลอีกด้วยนะครับผม นะขึ้น XD วันที่7พฤษภาเนาะ จ่ายปันผลจริงเนี่ย วันนั้นก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยทำไม มันเป็นอย่างนี้ ใช่ละ ขึ้น XD วันที่7นะครับแล้วก็จ่ายปันผลจริงวันที่23นะครับผมนะจำนวน 0.124 นะครับผมต่อหุ้น นะ ก็ ถ้าสมมติเขาลงมาจบขึ้น5ใช่ไหม บริบทต่อไปของเขาก็คือเขาจะทำ correction ABC นะครับผม ก็ 61.8% เนี่ยจะอยู่แถวๆ5บาท10 ตังค์เดี๋ยวกลางใหม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเขาทำซิกแซกเนี่ยนะครับผม ทำซิกแซกเนี่ย 43.38 4บาท40 ตังค์นะครับ เดี๋ยวให้แนวต้านเพิ่ม4บาท74 ตังค์ โอเค3แนวต้านนี้นะครับผม ถ้าสมมุติว่า เขาขึ้นมาแล้ว สมมติมันผ่าน4บาท40 ตังค์ผ่าน 4บาท74นะครับแล้วขึ้นมาแถวๆ4แล้วแถวๆขึ้นมาแถวๆ5บาท10ตังค์เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาจะขึ้นมาทำ correction flat แต่เกิดไม่ผ่าน4บาท40ตังค์นะครับไม่ผ่าน4บาท72ตังค์เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาจะทำแค่ซิกแซก แล้วถ้าสมมุติว่าเขาทำซิกแซกเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำ small x wave ซึ่ง มันจะลงลึกนั่นเอง <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราก็มาตามกันดูอีกทีหนึ่งแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย WHA เนี่ย มันควรที่จะเด้งอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับขึ้นมาแถวๆ4บาท38ตังค์4บาท72ตังค์หรือ5บาท10ตังค์มันควรที่จะเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่า จะวางแผนเทรดล่ะ เดี๋ยวให้แนวรับตรงนี้นะครับ ซูมเข้ามา อันนี้คือแนวรับนะครับผม3บาท2ตังค์นะครับ2บาท88ตังค์นะครับผม ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากนะครับผม ก็มาตัดขาดทุนตรงนี้แต่ ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่านั่นคือการทำโลใหม่ อันนี้ก็คือทำให้เห็นว่าเนี่ยมันมีโอกาสลงมา แล้วแผนเทรดของผมนะครับ ตรงนี้เลย มาตัดขาดทุนตรงปลายแท่งเทียนตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือสำหรับ คนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับ แล้วเรามา take profit แถวนี้ นะครับ นะครับ โอกาสเนี่ยลงมา3บาท2ตังค์เนี่ย2บาท86ตังค์มีไหมมันมีนะครับผมแต่เราอย่า ไปรอให้เราเนี่ยขาดทุนขนาดนั้นนะครับผมเรามาตัดขาดทุนเนี่ยตรงปลายแท่งเทียนเลยนะครับถ้าเขาหลุดปลายแท่งเทียนที่เขาทำโลล่าสุดเนี่ยลงมาแน่ๆ3บาท2ตังค์2บาท86ตังค์เนี่ยเราเห็นปลายทางเขาแล้วนะครับผมถ้าเกิดหลุดนี่มาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเราตัดขาดทุนตรงนี้เลยปลายไส้เทียนตรงนี้นะครับผม เราก็จะขาดทุนอยู่ที่ 10.38% นี่คือพื้นที่ขาดทุนนะถ้าสมมติว่าเข้าไปได้ราคานี้นะ 3บาท66ตังค์พื้นที่ที่เราจะ take profit เนี่ยนะครับผมก็จะอยู่ที่ 20.22% นะครับ take profit ใกล้สุดเลยก็คือ4บาท40ตังค์นะครับนะถ้าเขาเด้งขึ้นมานะเขาอย่างน้อยๆเขาทำซิกแซกเนี่ยนะครับผม เราก็ take profit ก่อนนะครับผมถ้าสมมติว่าขึ้นมาแถวๆนี้เนาะก็พื้นที่ทำกำไรอยู่ที่ 20.22% นะครับผมถ้าสมมติขาดทุนก็ขาดทุนอยู่ที่ 10.33% เพื่อนๆก็ลอง เอาไปตกผลึกเป็นความคิดตัวเองดูนะครับอันนี้ผมก็มาแชร์เนาะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ